มือยิงรองสวปสายไหม อ้างไม่ได้ตั้งใจ โดนข้อหาหนัก บชน.เสนอปูนบำเหน็จเจ็ดชั้นยศ ตำรวจควบคุมช่างสรรทำแผนยิงรองสวปสายไหมดับ พูดขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ฟันข้อหาหนัก ฆ่าเจ้าพนักงานก่อนนำไปฝากขังศาลอาญามีนบุรี เมียผู้ต้องหาเอาปืนไปซ่อนซวยด้วย สั่งดำเนินคดีพร้อมพิจารณาเสนอปูนบำเหน็จเจ็ดชั้นยศเนื่องจากเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ชาวบ้านยันเป็นตำรวจน้ำดี กรณีร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาพรอายุ ห้าสิบห้า ปี รองสวปสน.สายไหม ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจเดินเท้าถูกนาย นายอันนบศรีสืบหรือช่างสรรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ใช้อาวุธขนาด เก้า มม กระหน่ำลั่นไกเจ็ดนัดเสียชีวิตขณะเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาท เหตุเกิดบริเวณหน้าร้านตัดผมชายสุทิน เชิงสะพานเฉลิมพงษ์ ถนนเฉลิมพงษ์ แขวงและเขตสายไหม กทม ใกล้โรงพยาบาลสายไหม เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา วันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา ภายหลังก่อเหตุผู้ต้องหาได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเอง ตั้งอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมแต่ไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุ ก่อนควบคุมผู้ต้องหามาดำเนินคดี ความคืบหน้าเมื่อเวลาตีห้าวันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกแปด พันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ ผู้กำกับการสน.สายไหม พร้อมฝ่ายสืบสวนสน.สายไหม นำหมายศาลเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้น บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบหก ห้อง สามทับเก้า เป็นร้านซ่อมรถของนาย นายอนนบศรีสืบหรือช่างสรร ตรงข้ามฝั่งถนนที่เกิดเหตุ เพื่อหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ มีนางสาวรุ่งนภา เตจติอายุ สี่สิบสี่ ปี ภรรยาผู้ต้องหานำตรวจค้นพบของกลางอาวุธปืนขนาด เก้า มม จำนวนหนึ่งกระบอก แมกกาซีนบรรจุกระสุนอยู่หนึ่งนัด หนึ่งอัน แมกกาซีนบรรจุกระสุนสิบนัด หนึ่งอัน ซุกซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางเครื่องมือซ่อมรถในโรงจอดรถข้างบ้าน ตำรวจได้ยึดไว้เป็นของกลาง ทั้งนี้ภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ พบผู้ต้องหาส่งปืนให้ภรรยา ก่อนหลบเข้าไปอยู่ในร้านซ่อมรถ เจ้าหน้าที่สอบเค้นภรรยาผู้ต้องหาขณะตรวจค้นยอมรับว่าเอาปืนไปซ่อนที่ไหน ก่อนควบคุมภรรยาผู้ต้องหากลับมาสอบสวนที่สน.สายไหม นางสาวรุ่งนภา ภรรยาผู้ต้องหาปฏิเสธไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร เพราะปกติช่างสรรจะทำงานอยู่ที่บ้าน กระทั่งมาเกิดเหตุ ตนมาอยู่ที่สถานีตำรวจตั้งแต่เมื่อคืน กระทั่งถึงเช้ามืดก็ยังไม่ได้พูดคุยกับสามี ไม่ทราบข้อเท็จจริง ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมมาหาปืนที่โรงที่บ้านพัก ซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมรถด้วย ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาที่สน.สายไหม พันตำรวจโทสราวุธบุตรดี รองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนสน.สายไหม และร้อยตำรวจเอกไพบูลย์โพทอง รองสวฝ่ายสอบสวนสน.สายไหม นำนายอันนบมีท่าทางคล้ายคนเมาค้าง ออกจากห้องควบคุม ผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม ตำรวจกล่าวว่าวันนี้ตำรวจจะสอบปากคำเพิ่มเติมช่างสรร เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมา ช่างสรรยังไม่สามารถให้การได้ โดยหลังสอบปากคำแล้วเสร็จวันนี้ก็จะพาตัวไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพ จากนั้นจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรี พร้อมคัดค้านประกันตัว เนื่องจากเป็นเหตุอุกฉกรรจ์และมีอัตราโทษสูง เบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การวกวน ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนข้อเท็จจริงเบื้องต้นทั้งสองคนไม่รู้จักกันมาก่อน ส่วนการมีปากเสียง ช่างสรรมีปากเสียงกับบุคคลอื่นและตำรวจเข้าไประงับเหตุ ส่วนผลการตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย คาดว่าจะทราบผลในวันนี้ เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามเจ้าหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนเข้าไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน ตามสมควรแก่พฤติการ และยิงปืนซึ่งใช้ดินดินระเบิด โดยใช้เหตุในเมือง หมู่บ้านหรือที่ชุมชน สำหรับพฤติการของภรรยาผู้ต้องหาที่เอาอาวุธไปซ่อน เนื่องจากเข้าข่ายผิดกฎหมาย พนักงานสอบสวนจะพิจารณาแจ้งข้อหาซ่อนเร้นอำพรางอาวุธใช้ก่อเหตุต่อไป ด้านเพื่อนผู้ต้องหาที่มาเยี่ยมที่โรงพักกล่าวว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนกันรู้จักช่างสรรมานานตั้งแต่เด็ก ปกติจะเป็นคนเงียบขรึมไม่ได้เก็บกด ทำงานซ่อมรถมานานกว่าสิบปี ตนเป็นลูกค้าประจำ ทุกครั้งที่เจอกันจะมีการสังสรรค์ และรู้ว่าช่างสรรชอบดื่มสุรา ดื่มแล้วจะเข้านอน ส่วนวันเกิดเหตุตนไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่สามารถตอบได้ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ควบคุมนายอนนท์ อันนบมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพชี้จุดเกิดเหตุผู้ต้องหากล่าวสั้นๆว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจ มีญาติเพื่อนและคนที่รู้จักผู้ตายตะโกนด่าสาปแช่ง และปรีจะเข้าทำร้ายใช้กรวยยางจราจรเข้าตี แต่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้ได้ ใช้เวลาทำแผนไม่ถึงห้านาที ก่อนนำผู้ต้องหาขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรีทันที ขณะที่นางสาวสมัยรัตนวรรณอายุหกสิบปี คนตายนับถือเป็นพี่สาวมาดูการทำแผนกล่าวด้วยความเสียใจว่า จะมาถามผู้ต้องหาว่ายิงหมวดบัลลังก์ทำไม เขาเป็นตำรวจน้ำดีชอบช่วยเหลือชาวบ้าน ขณะที่นางสาวดาวคุดรำอายุสี่สิบหกปี นับถือพี่รังเหมือนพี่ กล่าวอย่างมีอารมณ์โมโหว่า พี่รังเป็นตำรวจน้ำดีชาวบ้านแถวนี้รู้จักแกหมด หลังออกเวรจะมานั่งกินกับพี่ชินเจ้าของร้านตัดผมเป็นประจำก่อนเกิดเหตุ แค่แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อระงับเหตุเท่านั้น แต่ผู้ต้องหากลับใช้อาวุธ ยิงใส่สามนัด พี่รังล้มไป แล้วยังยิงซ้ำอีกหลายนัดอย่างนี้โหดเหี้ยม เพื่อนพี่รังที่ร่วมกินหนีกันหัวซุกหัวซุน มุดใต้โต๊ะอย่างกับหมา ด้านพลตำรวจโทสยามบุญชม กล่าวว่าเบื้องต้นบชน.ได้เตรียมดูเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการ ให้เกี่ยวกับการปูมบำเหน็จให้ร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาพร รองสวปสน.สายไหมเจ็ดชั้นยศ เนื่องจากเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างที่เดินออกตรวจพื้นที่ ถูกผู้ต้องหาที่เมาเข้ามายิงเสียชีวิต เป็นเหตุสุดวิสัย แต่จากการที่ตนไปสอบปากคำผู้ต้องหาเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้ต้องหาไม่ยอมรับว่านำอาวุธปืนที่ก่อเหตุไปซุกซ่อนไว้ กระทั่งได้หลักฐานภรรยาผู้ก่อเหตุเอาไปซ่อนในบ้าน สั่งการให้สน.สายไหม ดำเนินคดีกับภรรยาที่ช่วยสามีอีกทอดหนึ่ง